กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผม
ครับ
อ่ะช่วงนี้สามนะ
อ้าว
ฮะ
ฉ่อยหน้าม่านมาแล้วนะครับผม
ครับวันนี้ครับเรื่องราวเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวรรณคดีนะฮะเกี่ยวกับหนึ่งหญิงสองชายอ้าวให้ทาย
หนึ่งหญิงสองชาย
หนึ่งหญิงสองชาย
กากีเฮ้ยกากีหลายคนนี่
หลายคนหลายคน
โอ้ครับคนทำพญาครุฑ
ฮะ
เยอะเยอะ
วัน
วันทอง
โอ้ ใช่ป่ะวันทอง
ใช่วันทอง2024ฮะ
ใช่
โอ
ขุนอิน้
ขุนแผน
ขุนแผนหรือเปล่านี่จะมาตีระนาดหรือไง
จำผิดอีกแล้วไม่น่าเลย
โอ้โหนี่
นางวันทองหลงระนาด
ลงระนาดไม่รู้ว่าสามน้าเนี่ยใครจะเป็นวันทอง
ผมว่าณพวง
อีกแล้วเหรอ
เห็นแกไดวิกอยู่
โอ้ยนพวงเป็นวันทองไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
นพวงต้องเป็นวันที่แล้ว
วันที่ผ่านมาแล้ว
วันซืนวันซืน
วันที่ผ่านมาแล้ว
อ้าวพร้อมนะ
นะฮะ ติดตามครับ
ครับผม
วันทอง 2024
ฉ่อยหน้าม่าน ตอน วันทอง 2024
เออ วันทองจอมโสภาสวยยิ่งกว่าหญิงงามใด เคยรักกับขุนแผนเขาเคยเป็นแฟนวันทองไง แต่พี่ขุนแผนเขาเจ้าชู้ พอได้รู้เลยก็เสียใจ จับได้ว่าปัดแอบวันวันแล้วก็แอบคบชู้ได้ พี่ขุนช้างเขาแย่งมาเพราะว่าข้าสวยเลือกได้ สวยเลือกได้ สวยโซพี่สวยน่ารัก สวยยิ่งนักสวยอยากตาย ความสวยก็เห็นอยู่สวยจนไม่รู้ว่าจะเลือกใคร วันนี้มีข่าวว่า พี่แผนจะมาเอาตัวไป เตรียมตัวออกเดินทางก่อนที่พี่ขุนช้างจะเห็นได้
เอ้
ฮะ ยังไม่มาสักที
ย เอ้ยเงเออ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  คุณแผนแสนสถานแล้วก็ย่องขึ้นบ้านแล้วมาหาขวัญใจ ขวัญใจอพี่มามอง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 วันทองอยู่ไหน อยู่ไหนละนวลน้องนี่เห็นวันทองบ้างไหมยาย
โอ้ยไม่เห็นได้เลยไอ้หนู ได้ไม่รู้ว่าอยู่ไหน โอ้ย เว้ย
อะไร
โถพี่แผนก็หยอกน้องเดี๋ยววันทองก็งอนตาย
แหม อย่างงอนเลยนะหน้ามนแค่นี้ก็หน้าย่นจนดูแทบไม่ได้ ถ้างอนแต่ละทีหน้าอย่างนี้จะดูได้ไหม
เหนือยิ่งพูดยิ่งสับสน ฉันยังเป็นคนอยู่ใช่ไหม รีบพาฉันหนีเถอะ อย่าเลอะเทอะให้มากมายประเดี๋ยวพี่ช้างมาเขาจะมาไม่ทันเวลานะพี่ชาย
ไป
โอ้ยอีกนานกว่าจะถึงเราอะ
แล้วถึงเคาะประตูนะถึงแล้วเคาะประตูเดี๋ยวนอนก่อน
ขุนช้างและค่อยๆย่องแล้วมาหาวันทองคู่เคียงกายอ้าวไอ้แผนมาบ้านข้าเฮ้ย
นั่นน่ะ
ไอ้แผนมาบ้านข้าโอ้ย เฮ้ยไอ้แผนแล้วมาบ้านข้าเฮ้ย ไอ้แผนมาบ้านข้าเอ้ย
มึงกระทืบอ่ะ
ไอ้แผนแกมาบ้านข้านี่มาตามหาเมียใช่ไหม
ใช่อะ
โอ้โหมาคราวนี้ให้แกพาชะนีละมาด้วยกันหรือไง
ไม่ใช่ ชะนีจริงๆอ่ะนี่ลิงจำไม่ได้ไง
เฮ้ย
โอ้ย
คนบ้าอะไรอำตัวเอง
ไม่ใช่ชะนีให้ดูดีๆนี่มันผีพุ่งตาย
ผีพุ่งตายจำได้ไหมหนออะถุย
อะไร
เข้าก่อนเหรอถุยไม่เข้านะ ยังไงยังไง
เอ้ย
เอ้ย
นี่
ไอ้แผนแกร้ายนักชะ ไอ้แผนแกร้ายนัก จะมาแย่งรักของข้าไป ถ้าของข้าไปรู้ไหมว่าแกมันเจ้าชู้และผู้หญิงจะอยู่กับแกได้ไงฮะ
ใช่
แต่วันทองเขารักข้า
ใช่ไม่ได้
ใช่
วันทองเขารักข้า
ผู้รักข้า
ฉันก็จะพาเมียกลับไป
ไม่ได้นี่วันทองของข้า
ใช่ ข้า
ของข้า
โอ้ย
วันทอง
เว้ย
เอ้ยข้ากลับไป
เฮ้ยงั้นข้ามศพข้าไปก่อน
งั้นแกก็นอนแล้วข้าจะได้ข้ามได้
ได้แป๊บนึงรอแป๊บนี้
เฮ้ย
โอ้ย
จะบ้าเหรอไอ้ขุนแผนไม่ยอมเสียแฟนให้แกไปเอางั้นเราสู้กันไอ้น้อง เราต้องสู้กันนะไอ้น้องใครชนะเอาวันทอง ไป
โอ้ ลองให้มันเต็มมา
นี่เต็มแล้วไง
โอ้ยได้เลยไอ้คุณช้างได้เลยได้เลยได้เลยคุณช้างอ่ะ
แชบ ฮะ โท โทละโทละโทละโท
คุณช้าง
เง ทางไงทางไง
โอ้ย เอ้ยไม่รอแล้วนะ เร็วสิ
เอ้ยเมได้เลยไอ้ขุนช้างเรามาลองกันสักตั้งจะเป็นไรไป
ได้ว่าแล้วก็คว้าอาวุธเสร็จ
ว้ายตายแล้ว
แล้วก็คว้าอาวุธ
จะฆ่ากัน
ไม่มัวพูดตีทันใดมา
แย่ง
เฮ้ย
เลย
นี่เราแล้วก็มีของดีว่าแล้วก็ตีกันยกใหญ่
เอ้าแกตีฉันฉันก็ตีแก
ใครจะแน่กว่าใคร
เออ
มาเลยมาเลยไอ้ขุนแผน
โอ้ย
จะแย่งแฟนข้าใช่ไหม
เดี๋ยว
เองมันจะหนีไปไหน
โอ้ยพอเถอะพี่ทั้งสอง น้องวันทองเจ็บรู้ไหม
กำลังมันเขี้ยว
เจ็บใจและทูลหัว
โอ้ยเจ็บตัวที่งามไส้ โอ้ยสู้กันเท่จริงแต่โดนผู้หญิงอย่างเดียวได้ไง
งั้นน้องวันทองบอกข้าทีน้องจะเลือกพี่หรือว่าเลือกใคร
ตัดสินใจไปเลยนวลน้องไม่ต้องลังเลใจ
เอาไหนลองบอกมาสิว่าจะเลือกพี่หรือจะเลือกใครให้
โอ้ย
เขาไม่มีทางเลือกแกหรอก
น้องอะ เฮ้ยเขายังไม่ได้บอกแกจะรู้ได้ยังไงอะ
โอ
ยัง้ไงเขาก็เลือกฉันนะอะ
ย โอ้ย
ยังไงเขาก็เลือกฉัน
รู้ได้กันเองรู้ได้ยังไง
โอ้
เพราะ
โอ้ย โอ้ยเว้นชวักให้มั่งสินะ
เวทวัก
กำลังดีดกำลังดีด
โอ้กินอะไรเข้าไปล่ะ
น้ำแข็งใส
โอ้โหน้ำแข็งใสไหนแล้วดีดไม่ใช่ยานใจ
โอ้
เอ้ย
โหรู้จักด้วย
ไม่เลือกใครทั้งนั้น
ฮะ
ไม่เลือกใครทั้งนั้นมัวแต่ตีกันให้วุ่นวายใช้แต่ความรุนแรงกะจะแสดงความยิ่งใหญ่
ใช่
ถ้าเลือกพวกพี่เป็นผัวคงเจ็บตัวไปจนตายเอชา
เจ็บตัวเลยทีชา
เอชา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 
ชา ชาน้อยแม่
น้อยแม่
ไม่เลือกไม่เลือกใช่ไหม
เล่นด้วยกันก่อนดิ
มาดิมาดิไปไหนอะ
เอาไปไหนเล่นด้วยกันก่อนดิ
เอาดิ
จะลงโอ่ง
ไม่ใช่หนังผี
ไม่ใช่หนังผี
อ๋อ เฮ้ย
อ่ะ
มีแฝงนะ
ครับ
แง่คิด
มีแง่คิดนะเพราะอย่างเงี้ยสุดท้ายคนเจ็บคือวันทองนะ
ใช่
ใช่
เจ็บทั้งกายทั้งใจเหมือนวันทองถูกรุมกระทืบอ่ะ
อย่าเพราะอย่าเดี๋ยวนี้ก็อย่าใช้กำลังดีกว่าใช้เหตุใช้ผลพูดคุยกัน
ใช่ อ้าว อย่างวันทอง 2024 ก็ถือว่าแฝงคติเอาไว้
ครับ
อืม
อย่าใช้กำลัง
ครับ
คือมีอะไรก็ใช้มันสมองพัฒนากัน
เหตุ ดีกว่า
นะ อยากให้สมองพัฒนาผมว่านะทุกวันอาทิตย์คุณพระช่วยนี่
นี่
นี่เลยของดี
วัฒนธรรมอารมณ์ดีด้วย
ฮะ
ครับผม
พบกันใหม่ครับอาทิตย์หน้าครับผมวันนี้คุณพระช่วยลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ